สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 17 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 10 มกราคม 2021 เริ่มกันที่เบเนเวนโตเปิดบ้านแพ้กับอตาลันตาไป 1-4 เกมนี้ทีมเยือนได้ 4 ประตูจากโจเซฟ เอลิซิก ลาเฟลโทลอย ดูวาซาปาต้า แล้วก็ลุยส์มูเรียล ส่วนเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากมาโกซาอู เจนัวเปิดบ้านเอาชนะทางโบโลญญาไป 2-0 วันนี้เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากมิฮาซาร์กับทางมาเทียเดสโต แล้วก็ปิดท้ายด้วยเอซีมิลานเอาชนะโตริโนไป 2-0 จากลูกยิงของลาเฟลเลอาและก็ทางแฟรงเกซี่ที่ยิงจุดโทษเข้าไป นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้อันดับ 1 ยังคงเป็นปีศาจแดงดำเอซีมิลานที่เก็บไป 40 คะแนน อันดับ 2 เป็นอินเตอร์มิลาน 36 คะแนน อันดับ 3 หมาป่าโรม่า 33 คะแนน อันดับ 4 เป็นอตาลันตามี 31 คะแนน อันดับ 5 แชมป์เก่ายูเวนตุส 30 คะแนน อันดับ 6 ซาซูโอโล 29 คะแนน อันดับ 7 นาโปลี 28 อันดับ 8 ลาซิโอ 25 อันดับ 9 เวโรนา 24 แล้วก็อันดับ 10 เป็นเบเนเวนโตที่มี 21 คะแนน ในขณะที่โซนตกชั้น 3 ทีมสุดท้าย อันดับ 18 ตอนนี้เป็นปาม่ามี 12 คะแนน อันดับ 19 โตริโน่ 12 คะแนน อันดับ 20 ก็เป็นโคโตเน่ที่มี 9 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นโรนัลโดที่ยิงไป 14 ประตู แล้วก็เฮนริก มคิทยานแอสซิสต์มากที่สุดที่ 7 ลูก แล้วเดี๋ยวมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมกัลโช่นัดที่ 17 ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 10 มกราคมนี้ก็จะมีโรม่าเจอกับอินเตอร์มิลาน เวโรนาพบโคโตเน่ ปาม่าเจอลาซิโอ อูดิเจอกับทางนาโปลี ฟิออร์พบกับกายาลี แล้วก็ยูเวนตุสจะพบกับทางซาซูโอโลนะฮะ ส่วนคู่สุดท้ายเป็นมันเดย์ไนท์ สเปเซียก็จะเตะกับทางซัมโดเรีย